สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับครูทิพย์นะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะครูมีคำถามอยู่หนึ่งคำถามมาถามนักเรียนว่าถ้าสมมติครูทิพย์นะคะเทน้ำนะคะลงไปในหม้อที่กำลังให้ความร้อนอยู่นักเรียนคิดว่าน้ำที่ครูเติมลงไปจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่คะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะมีความร้อนขึ้นเนาะหรือว่าเป็นน้ำที่เดือดหรือว่ามีน้ำที่อุณหภูมิสูงขึ้นเนาะวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสารนั่นเองค่ะเราไปเรียนกันเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงของสารนะคะจำแนกออกมาเป็นสองประเภทนะคะนี่ค่ะอ่าจำแนกประเภทที่หนึ่งคือการเปลี่ยนแปลงของสารทางกายภาพเนาะการเปลี่ยนแปลงของสารทางกายภาพเนี่ยนะคะอ่าจะมีการเปลี่ยนแปลงสีกลิ่นและสถานะของสารแต่ไม่เกิดสารใหม่นั่นเองค่ะสองค่ะการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะจะเกิดเป็นสารใหม่เพราะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงที่อยู่ภายในของสารนั่นเองค่ะแต่ในหัวข้อนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของสารเนาะไปเรียนกันเลยค่ะ หนึ่งนะคะการแข็งตัวนะคะจะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นของแข็งนั่นเองค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะการเกิดหิมะนั่นเองเนาะจากที่เป็นรูปภาพพื้นหลังครูเลยเนาะและก็การแข็งตัวของน้ำแข็งเนาะที่เราใส่น้ำลงไปในอุณหภูมิที่ต่ำเนาะทำให้น้ำเหล่านั้นเนี่ยจะกลายเป็นน้ำแข็งให้เรารับประทานนั่นเองค่ะ สองนะคะการควบแน่นเนาะเกิดจากนะคะแก๊สเนี่ยเปลี่ยนสถานะไปเป็นของเหลวเช่นการเกิดฝนนั่นเองค่ะจากรูปภาพด้านหลังเลยนะคะ สามนะคะการหลอมเหลวนะคะจะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งนะคะไปเป็นของเหลวนั่นเองค่ะยกตัวอย่างเช่นการละลายของน้ำแข็งนั่นเองค่ะ สี่นะคะการกลายเป็นไอหรือว่าการระเหยนั่นเองค่ะจะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นแก๊สนั่นเองค่ะยกตัวอย่างเช่นการต้มน้ำหรือว่าการทำอาหารเนาะจากที่เราทำอาหารที่ดิบๆอยู่เนี่ยเกิดการกลายเป็นไอขึ้นอาหารเหล่านั้นก็จะสุกนั่นเองค่ะ ห้าค่ะการระเหิดนะคะจะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นแก๊สนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะการระเหิดของน้ำแข็งแห้งนั่นเองค่ะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าการเปลี่ยนแปลงของสารที่เราเรียนไปข้างต้นเนี่ยเกิดจากอะไรรู้ไหมคะ อ่าไม่ทราบใช่ไหมคะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของพลังงานนั่นเองค่ะก็คือพลังงานความร้อนเนาะมีอยู่สองประเภทด้วยกันคือหนึ่งค่ะประเภทคายความร้อนหรือคายพลังงานนั่นเองค่ะและสองค่ะประเภทดูดความร้อนหรือประเภทดูดพลังงานนั่นเองค่ะประเภทคายพลังงานนะคะจะมีการนะคะสร้างพันธะใหม่เกิดขึ้นเองแต่พลังงานที่ดูดความร้อนนะคะจะเป็นการสลายพันธะนั่นเองค่ะหรือจำง่ายๆก็คือดูดสลายคายสร้างนั่นเองค่ะเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงของสารนะคะที่เราได้เรียนมาเนาะเรามาเรียนรู้กันเลยว่าการเปลี่ยนแปลงของสารเนาะทางกายภาพเนี่ยมีพลังงานอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างเนาะอ่าก็คือคุณครูแทนลูกศรสีแดงเป็นการดูดความร้อนเนาะคุณครูให้ความหมายว่าระบบดูดความร้อนจากสิ่งแวดล้อมนะคะทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยมีอุณหภูมิลดลงนะคะระบบจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นหรือว่าดูดพลังงานเพื่อสลายพันธะของสารตั้งต้นนั่นเองค่ะแล้วก็ลูกศรสีน้ำเงินนะคะจะเป็นการคายความร้อนนั่นเองคุณครูให้ความหมายไว้ว่าระบบคายความร้อนจากสิ่งแวดล้อมนะคะทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยมีอุณหภูมิสูงขึ้นระบบจะมีอุณหภูมิต่ำลงหรือลดลงเนาะอ่าอันนี้ก็คือการคายความร้อนและดูดความร้อนทีนี้เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ อ่าจากของแข็งไปเป็นของเหลวเรียกว่าการหลอมเหลวนะคะต่อไปค่ะของเหลวไปเป็นแก๊สนะคะเรียกว่าการกลายเป็นไอหรือว่าการระเหยนั่นเองค่ะแล้วก็ของแข็งเปลี่ยนสถานะไปเป็นแก๊สเรียกว่าการระเหิดนั่นเองค่ะสามตัวอย่างที่ยกมานะคะเป็นการดูดความร้อนสังเกตเห็นว่านะคะจากอนุภาคที่เรียงชิดติดกันเนาะ ทำให้อนุภาคเนี่ยห่างออกจากกันมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเขาดูดพลังงานเข้าไปเพื่อสลายพันธะนั่นเองนะคะต่อไปค่ะยกตัวอย่างการคายความร้อนเนาะอ่าสถานะของแก๊สเนาะเปลี่ยนไปเป็นของเหลวเรียกว่าการควบแน่นและก็ของเหลวไปเป็นของแข็งเรียกว่าการแข็งตัวอันนี้นักเรียนสังเกตเห็นว่านะคะจากอนุภาคที่อยู่ห่างจากกันเนาะทีนี้พอเปลี่ยนสถานะเกิดขึ้นมีการเรียงชิดติดกันมากขึ้นเพราะว่าเขามีการคายพลังงานออกมาเพื่อสร้างพันธะใหม่นั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็ได้ทราบเลยว่าการเปลี่ยนแปลงของสารทางกายภาพเนี่ยเกี่ยวกับพลังงานความร้อนเนาะโดยพลังงานความร้อนเนี่ยมีด้วยกันอยู่สองประเภทคือพลังงานความร้อนแบบดูดนั่นเองหรือว่าพลังงานความร้อนแบบคายนั่นเองเนาะก็คือการดูดพลังงานหรือว่าการคายพลังงานเองในคาบหน้าหรือวิดีโอหน้านะคะนักเรียนอย่าลืมติดตามนะคะว่าครูทิพย์จะมาสอนหนูในเรื่องอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ